สวัสดีนะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศนะคะ ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ คลึกคลื้นหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ2 วันมาแล้วคลึกคลื้นหน่อยนะคะ บรรยากาศก็ได้ เก็บของอีกแล้วคืนนี้ ฝนจะมาอีกแล้วนะคะ ฟ้าแลบแผลบๆเลย โอ้โหยุงเยอะมาก ออกมายืนอยู่นี่แป๊บเดียวเองนะคะ รู้สึกว่า ขยุกขยิกเลยนะคะ ก็ริมคลองเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ มาดูไฟริมในน้ำกันเนาะ ก่อนที่ฝนจะตกลงมานะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนนี้ก็คลึกคลื้นนะคะ บ้านแต่ละห้องก็แผงไฟ กำลัง แจ่ม ไฟในน้ำก็สวยนะคะ สะพานเราก็น้ำปิ่มแล้วนะคะ ฝนตกชุกช่วงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากอีกแล้ว เสียอย่างเดียวยุงเยอะนะคะ เสียอย่างเดียวยุงเยอะไปหน่อย การขายไก่ย่างยังไม่กลับเลยนะคะ ไปไวมาส่งงานมื้อเย็นนะคะเพื่อนๆ มื้อเย็นหรือมื้อเช้าก็ไม่รู้นะคะ แล้วแต่สถานการณ์เนาะ ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าฝนแรงๆก็ที่นี่ก็สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ สัญญาณที่มีก็อย่างว่านะเนาะ บางทีก็ต้องระมัดระวังการใช้สัญญาณนะคะ ไวๆทำงานไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เมื่อเข้ามาอยู่ในจุดนี้นะคะ ก็ คงแค่นี้ก่อนนะคะ ส่งงานมื้อเย็นนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชมบรรยากาศยามเย็นอีกแล้วนะคะ